CZ News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
ทีวีดาวเทียม CZ Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม 43 CZ Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัย ในประเด็นข่าวต่างๆ มาให้รับชม เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อม ๆ กันเลยครับ
วันนี้นะคะตลาดนัดออฟไลน์นะคะก็ของดีระยองที่เราถือว่าเป็นสินค้าดีๆของระยองที่ได้รับการการันตีระยองยกนิ้วนะคะก็ขอเชิญพี่น้องชาวชุมชนระยองแล้วก็ คนที่มาเที่ยวที่ระยองนะคะหาซื้อของดีนะคะมีทั้งอาหารมีทั้งผลไม้แล้วก็ของดีที่คนระยองภูมิใจนะคะเป็นการการันตีคุณภาพก็เรียนเชิญที่ศูนย์ราชการจังหวัดระยองวันจันทร์อังคารพุธนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะ
บริษัทประชารัฐ รักสามัคคีระยอง วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด จับมือเพจระยองสเปกของดีระยองออนไลน์ขนทัพสินค้าคุณภาพการันตี ระยองยกนิ้ว อิ่มครบจบที่เดียวในงานตลาดนัดของดีระยองออฟไลน์ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนางสาวชาวนี พันพฤกษ์ประธานกรรมการ บริษัทประชารัฐ รักสามัคคีระยอง วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการและที่ปรึกษาของบริษัท ผู้บริหารจากสมาคมเพื่อนชุมชน และหัวหน้าส่วนราชการ เยี่ยมชมบูธและอุดหนุนสินค้าที่นำมาจำหน่าย ในงานตลาดนัดของดีระยองออฟไลน์ ซึ่งนัดของดีระยองออฟไลน์ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณหอประชุม ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ 27-29 มิถุนายนนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และคืนความสุขให้ชาวระยอง โดยขอเชิญชวนชาวระยองได้ร่วมลิ้มรสและช็อปผลไม้ระยองคัดเกรด A ที่ได้รับการจัดอันดับเป็นระยองยกนิ้ว ส่งตรงจากสวนอาหารคาวหวาน และสินค้าแปรรูปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น mango gummy เยลลี่น้ำมะม่วงแท้รสเปรี้ยวอมหวานเคี้ยวหนึบ หอมอร่อย จากการแปรรูปของมะม่วงพื้นทรายมาบตาพุดอาหารทะเลแปรรูปลิชมี ไรเบอรี่เน็กซ์บาร์จากแปลงนาผืนสุดท้ายของมาบตาพุดโดยเกษตรกรและชาวสวนเดินทางมาส่งมอบถึงมือของผู้บริโภคด้วยตนเอง ทั้งนี้บริษัทประชารัฐรักสามัคคีระยอง วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ได้เติมเต็มรอยยิ้มให้เกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามเป้าหมายหลักที่ต้องการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อประชาชนมีความสุข มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน พร้อมสร้างความเติบโตและการกระจายรายได้สู่สังคม เพื่อเป็นการเติบโตเต็มโอกาส เพื่อทุกการเติบโตร่วมกันและเติบโตไปพร้อมกันกับชุมชนอย่างยั่งยืน
ในการสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งหลายให้ รู้จักพัฒนาการตลาดของตัวเอง มีการ rebrand มีการ ควบคุมต้นทุนนะครับ มีการทำบัญชีต้นทุนเพื่อที่เราจะได้รู้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ผลิตอย่างเดียวครับ ไม่รู้หรอกว่าต้นทุนตัวเองเท่าไหร่ เพราะไม่เคยจด นะครับทำก็ทำด้วยตัวเอง ไม่รวมค่าแรงตัวเองก็ไปอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้การกำหนดราคาขายก็ดีการดูว่ากำไรขาดทุนมันไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางเพื่อนชุมชนก็ร่วมกับมหาลัยธรรมศาสตร์เข้ามาทำเป็นธรรมศาสตร์โมเดลนะครับ ที่เข้ามาบอกช่วยวิสาหกิจของวิสาหกิจชุมชนของเรา นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเขาพัฒนา เมื่อเขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ย ทางระยองสเปซซึ่งเป็น ตลาดออนไลน์ของเราเนี่ยก็พยายามจะพาเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้น
สวนนงนุชพัทยาลงนาม MOU ความร่วมมือ กับสวนพฤกษศาสตร์ประเทศคิวบา และ The University of Havana เพื่อแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ และอนุรักษ์พันธุ์พืชมุ่งสู่การวิจัย เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ที่สวนนงนุชพัทยา ชลบุรี นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ร่วมลงนาม MOU ความร่วมมือ แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์และต้นไม้ เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์พืชและมุ่งสู่การวิจัย นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่าสำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้สวนนงนุชพัทยาและสวนพฤกษศาสตร์จากประเทศคิวบาได้แลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชที่หายาก ซึ่งอยู่ภายใต้แผนการศึกษา และนันทนาการด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีภารกิจในการให้การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียน และมีส่วนร่วมในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และการอนุรักษ์พืช รวมถึงเชื้อรา ตลอดจนการสอนเรื่องสวนพฤกษศาสตร์ในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งสองแห่งมีเป้าหมายร่วมกันในการจัดตั้ง พัฒนาสวนพฤกษศาสตร์และคอลเลกชันพืช เพื่อการวิจัยและการอนุรักษ์ อีกทั้งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ โดยการลงนามดังกล่าวอยู่ภายใต้การวิจัย และการพัฒนาพันธุ์พืชต่างๆ ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่จะขึ้นอยู่กับความร่วมมือการแลกเปลี่ยนชนิดพันธุ์พืช ทั้งนี้ในอนาคตสวนพฤกษศาสตร์ของประเทศคิวบา จะได้ส่งคณะเจ้าหน้าที่มาศึกษาดูงาน ด้านสวนพฤกษศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยว และการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ที่สวนนงนุชพัทยาต่อไป ความคืบหน้าโครงการทดแทนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแหลมฉบัง ในนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง ใกล้วันเดินเครื่องจ่ายไฟให้ลูกค้า คาดเสร็จก่อนกำหนดและเดินเครื่องได้ในเร็วๆนี้ เมื่อวันก่อนที่ห้องประชุมพุทธรักษา สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง นายมานิตอินเมฆ ผอ.สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง ได้เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการและสิ่งแวดล้อม โครงการทดแทนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแหลมฉบัง ในนิคมอุตสาหกรรม โดยระยะการก่อสร้างในปัจจุบันนั้น มีความเรียบร้อยถึง 100% แล้ว และในช่วงนี้กำลังทดสอบการเดินเครื่อง ซึ่งก็ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ เหลือเพียงการเก็บงานโดยรอบ พร้อมทั้งตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของโครงการเรียบร้อยปกติไม่มีปัญหาใด หลังจากนั้นได้นำคณะกรรมการและตัวแทนชุมชน และส่วนที่เกี่ยวข้อง เยี่ยมชมพื้นที่โครงการทดแทนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแหลมฉบัง ถึงความเรียบร้อย พร้อมเครื่องในเร็ววันนี้ ซึ่งในขณะที่เดินชมยังพบว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนงานยังทำการเดินเครื่อง เพื่อทดสอบอยู่เนืองๆ โดยยังไม่พบปัญหาและอุปสรรคใดๆ ในขณะที่ทางหัวหน้าสิทธิพันธ์อารยวัน หนึ่งในส่วนการปฏิบัติงานในโครงการ ได้กล่าวว่าทุกอย่างของโครงการนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100% เหลือเพียงโดยรอบๆเท่านั้น ซึ่งก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งระหว่างที่ได้ยินเสียงเครื่องเดินนั้น เป็นการทดสอบ ซึ่งยังไม่พบปัญหาอะไร ซึ่งโดยรวมเราพร้อมเดินเครื่องก่อนกำหนดเวลาตามสัญญา หัวหน้าสิทธิพันธ์กล่าวทิ้งท้ายในที่สุด
อย่างนี้โรงไฟฟ้าถือว่าสำเร็จ 100% หรือยังครับ
ตอนนี้เดินเครื่องได้แล้วครับสามารถเดินเครื่องได้แล้ว แล้วก็ ตอนนี้กำลังทดสอบเดินเครื่องเนี่ย10 วันทดสอบเสร็จแล้ว แล้วกำลัง หยุดซ่อมหยุดเพื่อเช็คเหมือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริง ๆ อีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับ
ครับปัญหาลูกอุปสรรคมีไหมครับช่วงนี้
ปัญหาอุปสรรคช่วงนี้ไม่มีครับ ก็ ราบรื่นดี ก็เดินเดินเครื่องอะไรได้ราบรื่นดีครับ
ไอเดียเก๋ โรงเรียนมารีวิทย์นำร่องเทคโนโลยีใหม่ใช้ iPad เลือกตั้งสภานักเรียน ฝันอยากให้สนามใหญ่นำไปใช้ การเลือกประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปี 2565 โรงเรียนมารีวิทย์พัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ต้องบอกว่าสนามนี้เอาจริงเอาจัง มีกกต.โรงเรียนทุกอย่างจัดเหมือนจริง เหมือนสนามเลือกตั้งระดับประเทศ การลงคะแนนเสียงครั้งนี้ ในการเลือกตั้งวันนี้ทางคณะสมัครและทีมงานได้ลงหาเสียงและแนะนำตัว พร้อมทั้งนโยบายของพรรคให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ได้รู้จักทั้งบนเวทีปราศัย โปสเตอร์ และทางสื่อโซเชียล ภายในโรงเรียนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันนี้ และที่เป็นไฮไลท์ของการจัดการเลือกตั้ง ทางคณะผู้บริหารโรงเรียน โดยคุณไมเคิล ชนิน กิติเกียรติศักดิ์ รองประธานกรรมการบริหาร เครือโรงเรียนมารีวิทย์ได้มีแนวนโยบายให้ใช้นวัตกรรมใหม่ มาใช้ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแบบออนไลน์ด้วยเครื่องมือ iPad ซึ่งน่าจะเป็นโรงเรียนนำร่องแรกๆ ที่คิดค้นระบบเทคโนโลยี มาใช้ในการเลือกตั้งสภานักเรียนในครั้งนี้ คุณครูรัติการโมรารักษ์ ผู้รับผิดชอบและดูแลการเลือกตั้งสภานักเรียนได้กล่าวว่า การเลือกตั้งประธานนักเรียนในปีนี้ มีการวางแผนให้นักเรียนได้เลือกสมาชิกและตั้งพรรคสภานักเรียน หาเสียงผ่านสื่อของโรงเรียน ซึ่งจะทำให้เด็กๆได้ทราบถึงกระบวนการที่ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คุณครูวรรณภา ปัตตราช ครูผู้ดูแลการจัดกิจกรรมกล่าวว่า ทางโรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ iPad มาใช้ในการเลือกตั้งตามแนวนโยบายของผู้บริหารโรงเรียน ในการประมวลผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ ซึ่งสะดวกในการใช้เวลาน้อย ได้ทราบผลการเลือกตั้งทันที เช่น นักเรียนชั้นป.3 จำนวนกว่า 200 คน จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่ถึง 20 นาที ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถนำไปใช้สำหรับการเลือกตั้งในระดับประเทศได้ หากเขียนโปรแกรมหรือเซตระบบให้ดี นายศิลภพ พ่วงสกุลสุข ม.6/1 อายุ 17 ปี และทำหน้าที่เป็นกกต.ของการเลือกตั้งกล่าวว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียนมาหลายครั้ง ปีนี้ความสะดวกสบายและรวดเร็วมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาแทนการใช้กาบนลงกระดาษ ทำให้มีความแม่นยำและทันสมัย นางสาวนฤมลแก้วสง ม.6/2 อายุ 17 ปีกล่าวว่า เป็นข้อดีที่น่าจะสามารถป้องกันการทุจริตได้ การเลือกตั้งที่ผ่านมาจะใช้การกาเบอร์ลงบนกระดาษเลือกตั้ง แต่ครั้งนี้ได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้แทน จึงทำให้เกิดความแม่นยำและมีประสิทธิภาพ เป็นการวางรากฐานของการเลือกตั้ง ในการหาคนดีมีความสามารถเข้ามาพัฒนาโรงเรียน และที่สำคัญเป็นการวางรากฐานให้กับน้องๆ ได้เข้าใจในการใช้สิทธิ์ และเข้าใจในระบบการเลือกตั้ง เพื่อค้นหาข้อมูล ค้นหาบุคคลที่ดี และมีความสามารถมาบริหารและพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ด้านนางสาวมนัสนันท์ชมพูเพชรม.6/4 อายุ 17 ปีกล่าวว่าการเลือกตั้งด้วยการใช้ระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้งนี้ดีมากๆเป็นการพัฒนาในการเลือกตั้งให้เกิดประสิทธิภาพอย่างดี หากนำไปพัฒนาหรือนำไปใช้ในการเลือกตั้งระดับประเทศก็น่าจะดียิ่งขึ้นสำหรับการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียนของโรงเรียนมารีวิทย์เป็นกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนได้อย่างแท้จริงโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาสนับสนุนส่งเสริมในการเลือกตั้งให้เป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักและคุ้นเคยกับพื้นฐานความคิดแบบประชาธิปไตยต่อการเป็นพลเมืองดีและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองในอนาคตตามภาระหน้าที่และวิถีชีวิตตามหลักของประชาธิปไตย ตำรวจเร่งสอบจ่อออกหมายเรียกเจ้าของที่ดินและนายทุนลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบริเวณเขาจุกระยอง จากกรณีที่ชุดปฏิบัติการพิเศษระยองบุกตรวจนายทุนลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินำโดยนายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าตรวจสอบที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านศิลาทองหรือบริเวณเขาจุกหมู่ 10 ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองพบว่ามีที่ดินดังกล่าวเป็นของนางบัวคลี่วายร้อนผู้ครอบครองและมีนายโอ้ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงนายทุนที่นำเครื่องจักรเข้ามาลักลอบตัดไม้ ซึ่งเป็นไม้ยางในเขตป่าสงวนและได้ขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีออกไปก่อนหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษจะเข้าจับกุม จึงได้ประสานนายไพโรจน์ยั่งยืนอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10และนายสมบูรณ์วิถีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองมาร่วมตรวจสอบที่ดินแล้วจับจุด GPS ภาพถ่ายทางอากาศพื้นที่ที่มีการตัดไม้ประมาณ 40 ไร่จึงได้ทำบันทึกจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก่อสร้างแผ้วผางป่าหรือกระทำการด้วยการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองพื้นที่ป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 54 55 แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. 2484 และนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากน้ำประแส ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าดังกล่าวเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 พันตำรวจโทสุทัศน์ ปะสิงชอบ สารวัตรสอบสวนสภ.ปากน้ำประแสจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนางอดิศรบำบัดโศก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นายไพโรจน์ยั่งยืน อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 และนายสมบูรณ์วิถี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลกองดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษระยอง และเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่ารย.1 บ้านนาทุ่งควายกิน ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและตรวจวัดแนวเขตที่ดินอีกครั้งว่าที่ดินดังกล่าวถูกบุกรุกเป็นจำนวนกี่ไร่และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้คิดค่าเสียหายจำนวน 40 ไร่เป็นเงิน 1,567,892 บาทเพื่อประกอบสำนวนทำและเรียกเจ้าของที่ดินและนายทุนที่ลักลอบตัดไม้มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านนายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกล่าวว่าได้ให้ชุดปฏิบัติการพิเศษติดตามและบังคับใช้กฎหมายที่มีนายทุนเข้ามาลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติบริเวณบ้านศิลาทองติดกันกับอ่างเก็บน้ำเขาจุกหมู่ 10 ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองพร้อมกับได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และปกครองส่วนท้องที่ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเป็นพยานชี้แนวเขตที่ดินที่นายทุนเข้ามาลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและทางพนักงานสอบสวนสภ.ปากน้ำประแส ได้ทำการสอบสวนชุดปฏิบัติการพิเศษที่เข้าร่วมจับกุมดังกล่าวเพื่อประกอบสำนวนและเพื่อให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเจ้าของที่ดินและนายทุนมารับทราบข้อกล่าวหาส่วนนายทุนที่ตัดไม้นั้นเบื้องต้นไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เป็นนายทุนที่รับจ้างหรือซื้อไม้ยางพาราและตัดส่งยังโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในเขตพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เทศบาลตำบลทับมาเปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ในเด็กก่อนวัยเรียนมุ่งสร้างการรับรู้ครูผู้ปกครองในการกระตุ้นพัฒนาการที่ถูกต้องตามวัย เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ในเด็กก่อนวัยเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ประจำปีงบประมาณ 2565 มีนายฉัตรแก่กล้ารองนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ร้อยตำรวจเอกดำริจุติที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลทับมา นายสรวิทย์เพชรนคร รองปลัดเทศบาลตำบลทับมา ว่าที่ร้อยตรีจรัญพิญญวัยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับมาร่วมเป็นเกียรติมีครูและผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า 50 คนในงานมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการ การประเมินพฤติกรรม สุขภาพของเด็กก่อนวัยเรียน และการสาธิตวิธีการคัดกรองทั้ง 4 ด้าน ประกอบด้วย พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก และสติปัญญา ด้านอารมณ์และจิตใจ และด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม โดยมุ่งเน้นให้ครูและผู้ปกครอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กก่อนวัยเรียน อายุ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี โดยได้รับการประเมินและการกระตุ้นพัฒนาการที่ถูกต้องตามวัย และมีพัฒนาการที่เหมาะสมสมดังวัยอีกด้วย วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบกับบริษัทไทยแซมซุงลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ MOU ณ อาคารปฏิบัติการเวียนนาพาราไดซ์วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ หรือ MOU ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ และบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด โดยมีดร.อรทัยโยธินรุ่งเรือง สุดสงวน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ นำคณะครูอาจารย์ร่วมให้การต้อนรับ นายจักริดศรีเงินยวง รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด และคณะ ดร.อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบกล่าวว่า บริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ได้ให้ความสำคัญและแสดงจุดยืนที่จะสนับสนุนความร่วมมือทางวิชาการ ในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และการฝึกอาชีพ ให้แก่นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ได้ฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการและส่งเสริมสนับสนุน นักศึกษาให้มีการพัฒนาการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สอดคล้องและรองรับกับความต้องการของสถานประกอบการ ตามวัตถุประสงค์ของการลงนามในครั้งนี้ เพื่อประสานงานความร่วมมือในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร และวิธีการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง หรือ ปวส ให้สอดคล้องและรองรับความต้องการของสถานประกอบการ และเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพื่อผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพเข้าสู่สถานประกอบการ เพื่อพัฒนาอาจารย์ให้มีทักษะการสอนตามสถานการณ์จริงในปัจจุบัน และเพื่อใช้ทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา และฝึกวิชาชีพร่วมกัน พร้อมกับขอขอบคุณผู้บริหารบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ที่ได้มาทำความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากรอบความร่วมมือบันทึกข้อตกลงนี้ จะนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ และบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดต่อไป โดยดร.อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ นายจักริดศรีเงินยวง รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด นางสาวชุติมา โชคกนกวัฒนา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ พร้อมทั้งบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ หรือ MOU ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ และบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดในครั้งนี้ และที่สำคัญในวันนี้นายอนุสิทธิ์สิริเพิ่มพูนซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบที่ประสบความสำเร็จในการศึกษาและมีความเจริญในหน้าที่การงานตามลำดับยังความภาคภูมิใจแก่ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาแต่หนหลังรวมถึงบรรดาผู้บริหารและคณะครูวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้มอบตู้เย็น2ประตูขนาดใหญ่1ตู้เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ณวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย หลังจากเสร็จพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ MOU แล้วดร.อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดทงวนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้นำรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยแซมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดและคณะเยี่ยมชมแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์แผนกวิชาไฟฟ้ากำลังแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ด้วยความสนใจและชื่นชมในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย พ่อเมืองระยองนำข้าราชการและประชาชนชาวระยองทำพิธีบวงสรวงครบรอบเนื่องในวันคล้ายวันเกิดสุนทรภู่กวีเอกโลก เมื่อเวลา 7:30 น.ของวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมประกอบพิธีบวงสรวงทำบุญเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์และวางกระเช้าดอกไม้ที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงเนื่องในวันคล้ายวันครบรอบ 236 ปีเพื่อเป็นการสักการะและรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านสุนทรภู่มหากวีแห่งรัตนโกสินทร์และเป็นบุคคลสำคัญของโลกได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นกวีเอกของโลกด้านงานวรรณกรรม สำหรับสุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านบทกลอนมีการประพันธ์กลอนนิทานและกลอนนิราศขึ้นใหม่หลายเรื่องจนกลายเป็นที่นิยมเลื่องลือมาจนถึงปัจจุบันอาทินิราศภูเขาทองนิราศสุพรรณเพลงยาวถวายโอวาทกาพระชัยสุริยาและพระอภัยมณีโดยเฉพาะพระอภัยมณีได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของวรรณคดีประเภทกลอนนิทานซึ่งงานประพันธ์หลายชิ้นของสุนทรภู่ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนเช่นกาพระชัยสุริยานิราศพระบาทและอีกหลายเรื่องโดยกิจกรรมงานรำลึกวันสุนทรภู่ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายน อาทิการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประวัติสุนทรภู่การประกวดธิดานางผีเสื้อสมุทรแปลงกายการประกวดเดี่ยวปีในการประกวดแต่งบทกลอนรางวัลกวีศรีสุนทรเป็นต้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันรำลึกถึงเกียรติคุณของท่านสุนทรภู่ และยกย่องเชิดชูท่านสุนทรภู่ด้วย ตลอดจนเป็นการส่งเสริมบทกวีและวรรณกรรม ซึ่งเป็นผลงานของท่านสุนทรภู่ให้เยาวชนได้ร่วมกันสืบทอด และนำมาใช้ประโยชน์ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองอีกด้วย ระยองจัดแข่งขันกีฬาวูดบอลชายหาดระยอง มีนักกีฬาจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันกว่า 484 คน เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ที่ชายหาดแหลมเจริญ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาวูดบอลชายหาด ประจำปี 2565 วูดบอลระยองบีชโอเพ่น 2022 ซึ่งจัดขึ้นโดยอบจ.ระยอง สมาคมกีฬาจังหวัดระยอง และชมรมกีฬาวูดบอลจังหวัดระยอง มีดร.พัฒนาชาติ กิตติบวร นายกสมาคมกีฬาวูดบอลแห่งประเทศไทย นายวิเชียร แสงวงกิจ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดระยอง นายนิรันดร์ ก่อมแก้ว อุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดระยอง นายวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง นายประเสริฐวงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา ร่วมเป็นเกียรติ โดยการแข่งขันกีฬาวูดบอลดังกล่าว มีนักกีฬาจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 484 คน โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทชาย หญิงคู่ คู่ผสม และประเภทบุคคลชาย หญิง แข่งขันระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายนนี้ ณ สนามกีฬาวูดบอลชายหาดแหลมเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักกีฬาวูดบอลได้มีโอกาสร่วมการแข่งขัน เป็นการพัฒนาทักษะความสามารถที่สูงขึ้น และสร้างประสบการณ์ที่ดี ตลอดจนสร้างสัมพันธไมตรีที่ดี ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นอกจากการจัดการแข่งขันกีฬาวูดบอลดังกล่าว เป็นประโยชน์กับกีฬาของจังหวัดระยองแล้ว ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดระยอง ในช่วงระยะเวลาการจัดการแข่งขัน ทั้งโรงแรม การกีฬา การท่องเที่ยว สินค้าของฝากจากจังหวัดระยอง เป็นการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
รู้ไหมว่าทำไมทางนู้นเขาถึงไม่เละเทะแบบนี้ เพราะว่าเขาซื้อของจากร้านจันทารา Easy Cooking ที่ทำง่ายสะดวกและรวดเร็ว ทำให้ชีวิตแม่บ้านอย่างคุณสบายขึ้นเยอะ ร้านจันทาลา Easy Cooking มีอาหารมากมายพร้อมให้คุณได้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงเสร็จ อาหารพร้อมปรุง หรืออาหารพร้อมเสิร์ฟ แบบนี้ ถ้าอยากให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น เชิญเลือกซื้อได้ที่ร้านจันทาลา Easy Cooking ติดต่อตามนี้เลยค่ะ
ทีวีดาวเทียม CSAT Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน